สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับมื้อนี้กามาพบมาพ้อเนาะครับกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวเด่นประเด็นร้อนสู่ฟังเด้อครับพี่น้องเรียกว่าช่วงนี้ยังเป็นประเด็นอยู่นะครับเว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ น้องเพลงพิมพ์ลดา ออกมาโพสต์แล้ว หลังมีประเด็นเรื่องแม่ แต่โพสต์ซึ้งถึงคนนี้ ป๊าดโพสต์ซึ้งถึงผู้ใดเนาะบัดที่นี่พี่น้องนะครับเดี๋ยวผมเล่าสู่ฟังเด้อครับผมกาสืบเนื่องมาจากประเด็นดราม่านะครับเมื่อคืนนะครับที่ทาง คุณแม่นะครับของทางน้องเพลงพิมพ์ลดาได้ออกมาโพสต์นะครับเกี่ยวกับเรื่องเงินนี่แหละครับพี่น้องว่า เงินบ่มีพี่น้องนะครับประมาณนี้ครับยามบ่มีกับบ่มีพี่น้องประมาณเนี่ยครับนะครับผมซึ่งแล้วกับเป็น โพสต์ที่ผมได้นำเสนอไปนะครับพี่น้องที่ว่าคุณแม่ไปเข้าโรงพยาบาลแล้วก็ได้เลยได้ เหมือนว่าคุณแม่บ่สบายแม่นบ่ครับก็เลยได้ มีไปยืมเงินเพื่อนประมาณเนี่ยครับพี่น้องประมาณ 3,290 บาทที่ได้เสนอไปนะครับจนทางคุณแพรวพราวแล้วกับผู้จัดการยุ้ยได้ไป คอมเมนต์แล้วก็ไปแนะนำไปเตือนสติว่าอย่าพูดแบบนี้เลยประมาณเนี่ยครับพี่น้องมันสิมีดราม่าไปถึงน้องเพลงประมาณนี้นะครับสมมุตินะครับพี่น้องก็คือเนื้อหาประมาณนี้ ล่าสุดนะครับทางน้องเพลงพิมพ์ลดาก็ได้ออกมาโพสต์เฟซแล้วนะครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวผมอ่านสู่ฟังเด้อครับผม ทางน้องเพลงนะครับก็ได้ออกมา โพสต์เฟซนะครับผ่านเฟซของทางพิมพ์ลดานะครับผมก็คือเป็นเพจขอครับเป็นเฟซของทางน้องเพลงเองนะครับเพิ่นโพสต์ว่า คิดพ้อตอนมีเงินเหลืออยู่27 บาท ว่าซั่นครับ ตอนหลาอยู่ม.3 ปู่กับย่า ให้หลากับน้องคนละ10 บาทนะครับ ปู่กับย่าเหลือ7 บาท เฮ็ดทุกอย่างเพื่อหลานว่าซั่นครับ ให้หลานได้กิน แนวดีๆ ปู่กับย่าบ่กินก็ได้ เสียสละให้หลานซุอย่าง บ่แปลกที่หลาสิฮักปู่ฮักย่า ปู่เรือนย่านาง ว่าซั่นครับพี่น้องแล้วก็เป็นรูปนะครับทางน้องเพลงนะครับก็ นั่งอยู่กับปู่กับย่านั่นแหละครับพี่น้องก็คือว่าง่ายๆน้องเพลงได้ออกมาโพสต์นะครับแต่ว่า โพสต์ถึงคุณปู่กับคุณย่านะครับที่ดูแลน้องเพลงมาประมาณเนี่ยครับพี่น้องเป็นการโพสต์ซึ้งเลยนะครับว่าเหลือเงินอยู่27 บาท ปู่กับย่าก็ให้น้องเพลงแล้วก็ให้น้องนะครับคนละ10 บาทปู่เหลือแค่7 บาทเองประมาณเนี่ยครับพี่น้องซึ่งโพสต์ขอบคุณถึงความเสียสละปู่กับย่านะครับที่เฮ็ดให้หลานบ่แปลกเลยที่ หลาก็คือเหมือนว่าน้องเพลงนั่นแหละครับที่สิฮักปู่กับย่าประมาณนี้พี่น้อง แต่ว่าบ่ได้โพสต์ถึงคุณแม่เด้อครับเพิ่นโพสต์ซึ้งถึงปู่กับย่านะครับพี่น้องผมก็เลยออกมาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับหลังจากนั้นก็มี FC นะครับ เข้าไปให้กำลังใจน้องเพลงนะครับพี่น้อง เยอะแยะมากมายเลยนะครับ แล้วก็มีทางผู้จัดการยุ้ยนะครับ ก็เข้าไปคอมเมนต์พร้อมนะครับ ผู้จัดการยุ้ยเพิ่นไปคอมเมนต์ว่า กำลังใจนะลูก ว่าซั่นครับพี่น้อง สั้นๆ นะครับ ให้กำลังใจ แล้วก็สิมีทางน้องแนนหัตถยาพร้อมนะครับ มาคอมเมนต์ น้องแนนคอมเมนต์ว่า กำลังใจนะน้องเพลง สู้ๆ พี่เข้าใจเลย ว่าซั่นครับ แล้วก็สิมี FC อีกเยอะแยะมากมายเลยครับ ให้กำลังใจนะครับ อย่างล้นหลามเนาะครับ มาให้กำลังใจน้องเพลงนะครับ แต่ว่าต้นสายปลายเหตุนะครับ ที่คุณแม่เพิ่นได้ออกมาโพสต์นะครับ ตรงนี้เฮาก็บ่ฮู้เนาะครับพี่น้อง ว่าเพิ่นมีปัญหา ขอโทษครับ มีปัญหาหรือว่ามีประเด็นอิหยังกันเนาะครับ แต่นอกเหนืออื่นใดก็ขอส่งกำลังใจนะครับ ให้น้องเพลงนะครับ สู้ๆ นะครับผมนะครับ พี่ๆ น้องๆ มีความคิดเห็นจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับ เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆ ไปครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ